สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน 2 สูตรนะครับ ของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย สูตรที่ 1 ของอาจารย์หลุดไปนะครับ ส่วนสูตรที่ 2 ติด 2 ตัวทุกท่าน ก็คือ 5 กับ 8 นะครับ หวยออก 895 52 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา วันที่ 2 มกราคม 2569 สูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 0167 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2 คำนวณได้ 469 ทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรล่างนะครับ เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนติด 2 ตัวนะครับ มี 2 กับมี 5 หวยออก 52 ทางเดินเลขของอาจารย์โดยรวม 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0135 ทุกท่าน 0135 ตามนี้ครับ แนวทางเลขติดล่าง แล้วก็เลขติดบนนะครับ ของแอดหอยขม ถัดมาจะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดกลมเกตนุชนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ มาไม่ครบทุกท่าน ขาดเลข 5 ไปนะครับ มี 8 กับมี 9 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0145 6789 นะครับ 0145 6789 วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 2 เดือน 1 ปี 2569 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบน 10 หน่วยนะครับ เลขเด่น 2 ตัว ของอาจารย์วันชัยทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 9 กับ 1 ถัดมาจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับ ระหว่างสูตรวัดดวง 10 ล่างนะครับ ของอาจารย์คำนวณได้เลข 3 ตัวเดียว มัดกับหลักหน่วยล่างของอาจารย์มี 1 4 6 7 ได้ทั้งหมด 4 คู่นะครับ ก็จะมี 31 34 36 แล้วก็ 37 เป็นแนวทางคู่เด่นล่างของอาจารย์ทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์วันชัยก็จะเป็นข้อมูลชุดชอบส่วนตัวเน้นล่างนะครับ มี 31 36 แล้วก็ 37 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางข้อมูล 2 ตัวด้านบนขนมไทย ของแอดนางพารวยนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย หลัก 10 กับหลักหน่วยของอาจารย์มัดรวมได้เป็นคู่สลับนะครับ แนวทางของอาจารย์มี 59 ทุกท่านหวยออก 95 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ หลัก 10 บนคำนวณได้ 2 5 7 8 หลักหน่วยได้ 4 5 6 7 8 9 0 จับคู่ได้ตามที่เห็นนะครับอยู่ด้านล่าง แนวทาง 2 ตัวด้านบนขนมไทยของแอดนาง ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 3 ตัวสูตรใหม่นะครับของแอด wut เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 789 นะครับ 789 อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวนะครับ แบบ 4 ตัวก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันทุกท่าน สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 8912 นะครับ 8912 ต่อมาจะเป็นแนวทางข้อมูลด้านล่างของอ.เต๋านะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 ตัวเดียว ก็เข้านะครับ แต่ว่า 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 52 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ให้ตัวเด่นมาก่อนนะครับ คำนวณได้เลข 3 ทุกท่านคำนวณได้เลข 3 ส่วนชุด 2 ตัวต้องรอก่อนนะครับ อาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 3 จะมาไหม ข้อมูลด้านล่างของอ.เต๋านะครับ ถัดมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดดุยพรัน3ตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับให้มาเป็นแนวทาง3ชุด ก็จะมี085 076แล้วก็741 2ตัวมี41 85 76แล้วก็86มาต่อกันที่แนวทางของแอดทะเลใจนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้าลงไปด้านล่าง ส่วนชุด2ตัว3ตัวของอาจารย์นี่หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวาทุกท่านขนมไทยวันที่2เดือน1ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้9กับ8นะครับ9กับ8 2ตัวของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ สำหรับข้อมูลชุด3ตัวนะครับอยู่ฝั่งทางซ้าย มี998 798 898แล้วก็597ครับ แนวทางของทะเลใจ มาต่อกันที่แนวทางแต้มล่างของแอดนาคิโนนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แต้มล่างของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีแต้ม7นะครับหวยออก52สำหรับงวดใหม่คำนวณได้789 0165นะครับ789 0165แต้มล่างของแอดนาคิโนนะครับ2มกราคม69ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์วิรัตนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อน มีแต้ม7อยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้3 4 5 8 9ทุกท่าน3 4 5 8 9ถัดมายังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วิรัตนะครับใบนี้แต้มล่างอีกสูตร สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนก็มีแต้ม7นะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์ทำได้4 6 8 1 3 5ทุกท่าน4 6 8 1 3 5ต่อมาจะเป็นแนวทางแต้มรสนนะครับ แต้มรสนของอาจารย์งวดใหม่ อยู่ด้านล่างสุด ทำได้5 7 9 1 2 4นะครับ5 7 9 1 2 4 ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มครบบนนะครับ แต้มครบบนของอาจารย์งวดใหม่คำนวณได้ 378024 นะครับ 378024 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มครบบนอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรนี้งวดใหม่คำนวณได้ 246 813 นะครับ 246 813 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ